เรียนรู้เรื่องราวล้านนาไปกับ CMU Podcast
กลับมาแล้วค่ะคุณน้องมาเมาส์กันต่อดีกว่า
มาเลยค่ะคุณพี่น้องอยากฟังแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้พี่ยังพูดไม่จบนะ พี่ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องผ้ามัดย้อมมาบอกด้วย
อุ๊ย อะไรเหรอคะคุณพี่
ก็ผ้ามัดย้อมเนี่ยนะ ถือเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาวบ้าน มาตั้งแต่อดีต เป็นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ที่มีการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเชียวนะ ผู้อาวุโสสมัยก่อน ตั้งแต่รุ่นย่า รุ่นยาย ก็พบว่าถ้านำต้นไม้เช่นต้นคราม ต้นห้อม หรือว่าต้นเบิกมาย้อมผ้า จะทำให้ได้ผ้าสีห้อมๆครามๆ นอกจากจะสีสวยแล้ว ยังไม่ระคายผิว ช่วยป้องกันแมลงอีกด้วยนะ จะได้ผ้าสวยๆแบบนี้ใส่กันจนถึงปัจจุบันยังไงล่ะ
คนสมัยก่อนนี่เขาเก่งกันจังเลยนะคะคุณพี่
ใช่จ้ะ แต่ก่อนนั้นการจะถ่ายทอดความรู้พวกเนี้ย จะถ่ายทอดกันผ่านรุ่นแม่ๆ ก็คือผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยแหละ เพราะสมัยก่อนยังไม่มีการซื้อขายเสื้อผ้า จะต้องทอผ้าไว้สวมใส่กันเอง ผู้หญิงก็เลยมีหน้าที่ในการเก็บฝ้ายมาปั่นทำเป็นเส้นใย แล้วก็ไปทอให้ได้ผ้าเป็นผืน ผู้หญิงทุกคนจะต้องทำเป็นจ้ะ พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องรู้วิธีการย้อมผ้า และการทำผ้ามัดย้อมให้ได้สีต่างๆด้วยนะจ๊ะ
เหล่าแม่แม่ย่าย่ายายยายแถวบ้านคุณพี่ก็ต้องเก่งกันมากๆแน่ๆเลยนะคะ
แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะคุณน้อง แต่จะว่าไปก็คงจะจริงอย่างที่คุณน้องว่าละค่ะ <laughs> แต่จุดเด่นอีกอย่างของที่นี่ก็คือ เขาไม่ใช้สารเคมีด้วยนะ สีมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆ
ดีจริงๆเลยค่ะคุณพี่สงสัยต้องไปเที่ยวบ้านคุณพี่ที่แพร่สักครั้งแล้วล่ะค่ะ
งานเนี้ยทางดร.รัชพันธ์คารพันธ์และดร.นิเวศภูลสุขเจริญที่จัดโครงการเนี้ยเขายังช่วยทำหลักสูตรท้องถิ่น ผ้าย้อมครามและผ้าย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ช่วยออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่สนใจเรื่องผ้าย้อมสีธรรมชาติ 100% ด้วยนะจ๊ะเนี่ย
ดีจริงๆเลยนะคะคุณพี่
แล้วที่คุณน้องบอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านพี่ที่แพร่เนี่ย อันนี้จริงหรือเปล่าเอ่ย
แหมคุณพี่น้องพูดขนาดนี้แล้วน้องก็ต้องอยากไปจริงๆสิคะ
งั้นจะรออะไรล่ะ พรุ่งนี้พี่ต้องไปทำธุระที่บ้านอยู่พอดี แพ็คกระเป๋าได้เลยจ้า
อุ๊ยตายวายกรี๊ดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณพี่
อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่น ๆ ผ่านช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ